สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ขอน้อมนำเนื้อธรรมจากหนังสือ ยโสธราพิมพา นางแก้วคู่บารมี เรียบเรียงโดยสิริวัฒน์มานำเสนอนะคะ นับเป็นเวลาสี่อสงไขยแสนกัป ที่พระนางเฝ้าติดตามสร้างบุญบารมีกับพระโพธิสัตว์มายาวนาน ร่วมสุขทุกข์และยินดี เสียสละแม้กระทั่งชีวิต จวบจนพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงจบกิจอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่ได้ชื่อว่านางแก้ว ในคลิปนี้ จะเสนอเรื่อง การปรากฏกายของพระเถรีค่ะ เชตวันมหาวิหาร ของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี มหาเศรษฐีแห่งกรุงสาวัตถี บ่ายวันนี้คราคล่ำไปด้วยพุทธบริษัทสี่เหมือนเช่นทุกวัน ทุกคนนั่งอย่างสงบในที่อันควร รอฟังธรรมบรรยายจากพระบรมศาสดา ซึ่งประทับแล้วบนบัลลังก์ทองกลางมหาวิหาร ภิกษุและภิกษุณีน้อยใหญ่นั่งเรียงรายเป็นแถว มีระเบียบ อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวา ดุจมหาอำมาตย์นั่งเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ อุบาสกและอุบาสิกา อยู่เบื้องพระพักตร์ มีพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีอัครสาวกอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลานะอัครสาวกที่สองอยู่เบื้องซ้าย พระอานนท์พุทธอุปถากนั่งอยู่ใกล้ชิดพระบรมศาสดา หากเป็นวันอื่น พระบรมศาสดาคงจะทรงเริ่มแสดงธรรมแล้ว แต่วันนี้พระพุทธองค์ยังคงประทับสงบนิ่ง ไม่เริ่มแสดงธรรม เหมือนกับทรงรออะไรอยู่ ภิกษุ ภิกษุณี สามเณร สามเณรี และมหาชนทั้งวิหาร จึงนั่งสงบนิ่ง หลับตารอเวลา มีสติจดจ่ออยู่กับกาย เวทนา จิต และธรรม ตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ที่พระบรมศาสดาทรงสอนไว้ มหาชนบางกลุ่มเป็นผู้มาไกล นานๆจึงจะได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระบรมศาสดาเสียครั้งหนึ่ง เมื่อมีโอกาสเช่นนี้จึงนั่งชมพระพักตร์พระบรมศาสดาที่สง่างาม มีพุทธรัศมีสว่าง เหมือนพยายามจะประทับภาพนั้นไว้ในความทรงจำ เมื่อทุกคนต่างอยู่ในอาการสงบ มหาวิหารกว้างใหญ่ที่แม้บรรจุผู้คนไว้มากมาย ยามนี้จึงกลับสงบเงียบ คล้ายดังไพรลึกที่สงบเย็น ไร้สรรพสำเนียง มีเพียงเสียงกรุ้งกริ้งเบาๆจากกังสดาล และเสียงขับขานของสกุณาจากยอดไพรพฤกษ์รายรอบมหาวิหารที่ดังแว่วมาตามสายลมเย็น พระบรมศาสดาผินพระพักตร์ไปรับสั่งถ้อยคำบางประการกับพระอานนท์ผู้ซึ่งก้มเศียรรับฟังด้วยอาการสงบ ครู่หนึ่งพระอานนท์จึงประกาศต่อสาธุชนว่า ขอให้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ด้านหน้า ช่วยเปิดทางให้พระมหาเถรีผู้ทรงอภิญญาใหญ่ พร้อมหมู่พระเถรีหนึ่งพันหนึ่งร้อยรูป เข้ามาเฝ้าพระศาสดาโดยสะดวกด้วยเถิด สิ้นเสียงประกาศของพระอานนท์ พุทธบริษัททั้งหลายต่างมีปีติที่จะได้ชมบารมีของพระมหาเถรี พร้อมทั้งหมู่พระเถรีอื่นอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยแม้พุทธบริษัทบางส่วน ซึ่งมาไกลจากนอกแคว้นโกศล จะไม่รู้ว่า พระเถรีผู้ทรงอภิญญาใหญ่คือผู้ใด เพราะปกติท่านและคณะของท่านมักเร้นกายวิเวก น้อยครั้งนักที่พุทธบริษัทจะได้เห็นหรือได้ปฏิสันถานด้วย พุทธบริษัทส่วนมากจึงรู้จักพระเถรี เพียงพระอุบลวรรณาและพระเขมาผู้เป็นอัครสาวิกาซ้ายและขวาเท่านั้น มหาชนผู้นั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ทยอยกันลุกขึ้น ขยับไปนั่งอยู่ในที่อันควรด้านหนึ่ง เปิดพื้นที่ว่างด้านหน้าพระบรมศาสดาจนเพียงพอสำหรับพระเถรีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย รูป ดูคล้ายอัฒจันทร์ที่ล้อมรอบลานแสดง ขณะนั้น ที่ด้านนอกมหาวิหารก็ปรากฏหมู่พระเถรีเดินเรียงรายเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นแถวยาว ค่อยๆก้าวเข้าสู่มหาวิหาร ผู้นำขบวนหรือหัวหน้าคณะเป็นพระเถรีผู้มีวัยเจ็ดสิบแปดปี มีเขาว่าในวัยสาวท่านต้องเป็นสตรีผู้มีความงามเป็นเลิศ แต่บัดนี้สูงวัยแล้วผิวกายของท่านจึงเหี่ยวย่นไปตามกาล แผ่นหลังก็ค้อมงอลงเล็กน้อย ท่านเดินช้าๆด้วยอาการสงบสำรวมน่าเลื่อมใส มหาชนบางส่วนอดไม่ได้ แอบกระซิบบอกผู้ไม่รู้ว่า ท่านผู้นี้ไง พระภัททากัจจนาเถรี เอตทัคคะผู้ทรงอภิญญาใหญ่ ด้านหลังที่เดินตาม พระภัททากัจจนาเถรีมานั้น เป็นพระเถรีสูงวัยไล่เลี่ยกัน ทุกท่านทยอยเดินเข้าสู่มหาวิหาร พระภัททากัจจนาเถรีตรงไปนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องพระพักตร์พระบรมศาสดา ส่วนพระเถรีที่เหลือเดินแยกเป็นริ้วซ้ายขวา ดังคณะอุปรากรออกสู่หน้าเวที แล้วนั่งอยู่ด้านหลังเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังผู้เคยได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี ครั้นแล้ว พระภัททากัจจนาเถรีก็ยกกรขึ้นประนมอัญชลี และกราบบังคมลงแทบเบื้องบาทพระบรมศาสดา ผู้เป็นนายกของโลก ขณะที่พระเถรีด้านหลังก็น้อมกายถวายบังคมพระบรมศาสดา อย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วพระเถรีทั้งหมดก็นั่งสงบนิ่ง ทอดสายตาแลดูพระศาสดาบรมครู ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด พระศาสดาทอดพระเนตรดูพระเถรีเหล่านั้นตรัสว่า ดูก่อน ภัททากัจจนา เธอมีสิ่งใด จงประกาศให้พุทธบริษัทเหล่านี้ได้รับรู้พร้อมกันเถิด พระภัททากัจจนาเถรียกมือขึ้นอัญชลีประดุจดอกบัวตูม บูชาองค์พระบรมศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า หม่อมฉันชื่อยโสธราเป็นประชาบดีของพระองค์ ที่แท้ พระภัททากัจจนาเถรีผู้ทรงอภิญญาใหญ่ผู้นี้ ก่อนมาบวชก็คือพระนางยโสธรา พระเทวีของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง พระนางเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะแห่งโกริยนคร เล่าลือกันถึงบัดนี้ว่าพระนางยโสธรานั้นเป็นยอดแห่งหญิงงาม มีความงามเป็นเลิศ ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน เป็นผู้มีปัญญาและเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติ เพราะเกิดในราชสกุลใหญ่ เมื่อพระนางทิ้งเพศขัตติยนารีมาบวชเป็นภิกษุณีแล้ว ตลอด สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา ยังไม่มีนารีใดเลยที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความงามเทียบเท่าพระเทวีผู้นี้ ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า เมื่อยังครองอาคารวิสัย หม่อมฉันเกิดในศากยสกุล มีชาติตระกูลประเสริฐสุดในหญิง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันนาง เมื่ออยู่ในพระราชวังเป็นเทวีของพระองค์ พระองค์ทรงให้หม่อมฉันเป็นมหาเทวี เป็นประธานใหญ่กว่านารีทั้งปวง เป็นประมุขของขัตติยสากิยานีหนึ่งหมื่นแปดพันนาง สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติและอาจารสมบัติ นารีทั้งมวลเคารพหม่อมฉันเหมือนมนุษย์เคารพเทวดา เมื่อบวชแล้วหม่อมฉันเป็นประธานสากิยานีเถรีหนึ่งพันหนึ่งร้อยรูป ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันเพียงเสี้ยวเวลาที่ยกเท้าขึ้นขัดสมาธิ ก็สามารถใช้อภิญญาระลึกถึงอดีตชาติที่ผ่านมา ได้นับอสงไขยแสนกัป เห็นบุญกรรมที่ทำไว้ตลอดกาลนาน ดังเห็นหนทาง ท่ามกลางแสงสุริยะฉายในเวลากลางวัน หม่อมฉันติดตามพระองค์มา ดังนาวาทองลำน้อยที่ลอยตามนาวาทองลำใหญ่ ได้ทำอธิการจำนวนมาก อธิการของหม่อมฉันตลอดกาลนานเหล่านั้น หม่อมฉันทำไปเพื่อประโยชน์แก่โพธิญาณของพระองค์ ขอพระองค์ทรงระลึกถึงกุศลกรรมเก่าของหม่อมฉันเถิด ข้าแต่พระมหาวีระเจ้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงบุญกรรมของหม่อมฉัน ที่ทำร่วมกับพระองค์มาตั้งแต่ครั้งสี่อสงไขยแสนกัปก่อนด้วยเถิด พระภัททากัจจนาเถรีกราบทูลแล้วก็นั่งสงบนิ่ง แลดูพระบรมศาสดาบนบัลลังก์ทอง ดุจจะระลึกถึงความหลังครั้งยาวไกล ด้วยสายตาที่เคารพและเทิดทูนองค์มหาบุรุษ ผู้เคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมาไม่อาจนับจำนวนชาติได้ พระศาสดาก็ทอดพระเนตรดูพระเถรี ด้วยสายพระเนตรเปี่ยมเมตตา ทรงระลึกถึงอดีตชาติยาวไกลในสาครสงสารที่พระเถรีเคยร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมฝ่าฟันสร้างสมบารมีมาด้วยกันกับพระองค์ สายลมเย็นที่โชยพัดอยู่ภายนอกมหาวิหาร บัดนี้พลันสงบนิ่ง ใบไม้พลันหยุดไหว กังสดาลรอบมหาวิหารหยุดกระทบกัน แม้แต่เสียงสกุณาน้อยที่ส่งสำเนียงเจื้อยแจ้วก็พลันสงบเงียบไป คล้ายกับว่าทุกสรรพชีวิตกำลังสงบนิ่ง และจดจ่อรอสดับความว่า พระเถรีมาเฝ้าพระพุทธองค์วันนี้ด้วยวัตถุประสงค์ใด และแม้ว่าสายลมภายนอกจะสงบนิ่ง แต่ภายในพระวิหารกลับเย็นสบาย คล้ายมีไอเย็นปกแผ่ไปทั่ว เป็นกระแสเย็นที่แผ่มาจากคู่รักคู่บารมี ทั้งสองที่เคยสร้างสมบุญบารมี ข้ามโอฆภัยด้วยกันมาตลอดสี่อสงไขยแสนกัป ที่บัดนี้ได้กลับมาพบกันเฉพาะหน้า ความรักในโลกียวิสัยนั้น บางทีก็เย็น บางทีก็ร้อน แต่ความรักของคู่รักคู่บารมีนี้ กลับมีแต่ความสงบเยือกเย็น จนมหาชนทั้งหลายรู้สึกได้ ขณะนั้น มหาชนในมหาวิหารยังไม่มีใครรู้ว่า พระภัททากัจจนาเถรี พาพระเถรีหนึ่งพันหนึ่งร้อยรูปมาเฝ้าพระบรมศาสดาด้วยเหตุใด จึงสงบนิ่ง รอดู รอฟังอย่างตั้งใจ พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากมานานถึงยี่สิบสามปีก็เช่นกัน ท่านพิจารณาพระเถรีที่อยู่เบื้องหน้า ทบทวนว่ามีเหตุอันใดหนอ ทำให้พระเถรี ผู้มีปกติปลีกวิเวกขณะนี้ พร้อมใจกันมาเฝ้าพระบรมศาสดา เพียงชั่วขณะเดียว พระอานนท์ก็ก้มหน้า ท่านพอจะรู้แล้วว่าพระเถรีเหล่านี้มีกิจอันใด ความเป็นเสขบุคคลของท่านทำให้ท่านหวั่นไหว ดวงหทัยแกว่งไกวดุจฟองน้ำบนยอดคลื่น ท่านนั่งก้มหน้าไม่สบสายตาผู้ใด ขณะที่หยาดน้ำใสเริ่มเอ่อล้นออกมาจากดวงตาทั้งคู่ บางขณะกายของท่านสั่นคล้ายคนแอบสะอื้นไห้